ขี้โม ไม่เข้าใจ 진짜 ไม่เข้าใจชายนี่ ชายนี่ทำอะไรคะ ชายนี่ทำอะไรคะ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ชายนี่เบรก แน่ ชายนี่โชคดีนะคะทำไมใครคะ ชายนี่โชคดีนะคะ โชคดีนะคะสาธุเก้าเก้าคนรวยรวย กินอร่อยอร่อยจังเลยกินอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็ healthy มากๆค่ะจงจ้าให้คน ดีดีวิตามินค่ะสู้ๆทำไมอ่ะอะไรอ่ะทุกคนค่ะฮาจองซื้อ tint จริงๆดีดี tint ค่ะ อันนี้ไม่แพง อันนี้ไม่แพงจริงๆนะ candy เอ๊ะ อ่ะเพราะว่า ฮาโลวีน no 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 ชายนี่ไม่ได้ไม่ได้กิน candy ค่ะ ลูก ลูกอมใช่ไหม candy ลูกอมลูกอมไม่ได้ชายนี่ คุณ ต้องกินวิตามิน healthy มากๆอะไรอ่ะ ขนม อ่ะขนมมีค่ะอ๋อขนมได้ค่ะขนมได้ ฮาจองมีขนมอืมรอบสักครู่นะคะ ฮาจองจะไป ซุนซุนซุน อันนี้ทุกคนอันนี้ you want you want sexy lip ค่ะทุกคน ปาก you want ทุกคน คุณชอบ sexy lip ค่ะ ปากอืมใช่ไหม sexy sexy lip ใช่ไหมคะ คุณต้องอันนี้อันนี้แท็กซี่มากๆ over lip over lip ค่ะ แท็กซี่มากๆแล้วก็ อันนี้จริงๆสวยจังเลย อืม อืมสวยใช่ไหม ทุกคนก็สวยจังเลยใช่ไหมคะ อืม อืม ถ้าคุณ คุณอยากแท็กซี่มากๆแล้วก็วันนี้ อยากอยากไปจุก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  อยากจุ๊บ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  ถ้าคุณมีแฟน จุ๊บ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 อันนี้เซ็กซี่มากๆอืม เข้าใจไหม อืม อันนี้นะตอนนี้ ปากของฉันปากของฉันจริงๆบิ๊กใหญ่ ฮาจง just สอนคุณค่ะฮาจงไม่มีก็เลย ถ้าทุกคนมีค่ะอืม like this ใช่ค่ะ like this เนี่ยอืม เนี่ยมาอืม like this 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 like this อ่าฮาจงไม่มีแฟนแล้วก็ kiss จุ๊บจุ๊บ to everyone ไม่ได้ ฮาจงปาก very precious very แพงมาก ฮาจงปากแพงมากค่ะทุกคน ไม่ได้ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่อะไรอะไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ฉันอยากกินชาบูชาบู ถ้า ถ้าฟอนไม่กิน ถ้าฟอนไม่อยากกินฮาจงจะกินคนเดียวค่ะถ้าฟอนไม่กินฮาจงจะไปคนเดียวสบายสบายค่ะ กินคนเดียว very good ไม่เข้าใจ จำไม่ได้ ลิเลียนี่อ๋อหูตัวหูตุยหูตุยหูตุยลิลิลิ ลิเลียนี่อ๋อทำอาหารได้ อ๋อ คุณจะมาเมื่อไหร่คะคุณจะมาเมื่อไหร่คะ คุณจะมาเมื่อไหร่คะ Text me text me อ่ะลิเลียนี่ไดเอทอ่ะ 네? 네? 아, 아, ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ Diet? Diet is อะไรคะ What is diet? <laughs> Oh, sorry. ฮาจงหัวจะปวด Oh, sorry. ฮาจง accident accident ฮาจงหัวไม่ดีไม่ดี accident What is diet? อันนี้ familiar อันนี้ คำนี้ฮาจงฟัง บ่อยๆแต่ว่าฮาจงไม่รู้อะไรค่ะ อ่ะลิเลียนี่ชอบแตงโมชอบแตงโมไม่ใช่진짜? No ไม่ใช่พี่ลิลลี่ลิลลี่นี่จริงเหรอชอบแตงโมคะแตงโมอะไรคะแตงโมอะไร No son you ชอบ Yeah son ชอบ son ชอบแตงโม In Jaifa family ผู้ชายชอบลิลลี่นี่ชอบฮาจองจริงๆ like ฮาจอง like ใจดี like นางฟ้าไม่ใช่แตงโม just สบายสบายน่ารักจังเลยลิลลี่นี่ชอบน่ารักจังเลยน่ารักจังฮาจองอ่ะฮึมใช่ไหมคะทุกคนใช่ไหมคะพี่ลิลลี่ฮาจองจะเต้นค่ะแต่ว่าลิลลี่นี่ชอบชาลีนี่ number one I know. อ๋อพี่ลิลลี่โอ้โหลิลลี่นี่คนหวานคนหวานลิลลี่นี่คนหวานฮาจองฟังลิลลี่นี่ทำของขวัญอะไรฮาจองพร้อมแล้วคนหวานค่ะพี่ลิลลี่อันนี้พี่ลิลลี่อันนี้พี่ลิลลี่
<laughs>
โอ้โหขอบคุณค่ะพี่ลิลลี่ค่ะอันนี้เบาๆอันนี้เบาๆถ้าฮาจงรับฮาจงจะเปิดในฮาจงจะเปิดเมื่อฮาจงไลฟ์ค่ะ어머 어머ขอบคุณค่ะคุณชื่ออะไรคะพี่ลิลลี่โอ้คุณชื่อพี่ลิลลี่อ่ะลิลลี่จริงเหรอลิลลี่ No Charlie ลิลลี่ใช่ไหม <sighs> I think I need destiny ค่ะอ๋อให้ค่ะจงหมวก คุณเอ่อขอเบอร์ติดต่อคุณหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเพราะว่า just ฟังฟังก่อนฟังก่อนเพราะว่าเพราะว่าฮาจงฉันชื่อฮาจงค่ะฉันอยากเอ่อเอ่อฉันขอบคุณที่มากๆขอบคุณมากๆก็เลยเพราะว่าอันนี้หมวกฮาจงที่สุด number one ค่ะก็เลยฟังก่อนฟังก่อนจะมาจะมา don't go don't go don't go ไม่ไปเอ่ออืมอันนี้หมวกนี้จริงๆ precious to me อันนี้ number one ที่สุด number one for me ค่ะแล้วก็ฮาจง dance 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 I just go to street and fall down อันนี้ฮาจงคิดว่า this หมวก bye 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 this life ไม่หมวกของฉัน this life bye bye ค่ะแต่ว่าพี่ลิลี่ new ลิลี่นี่คุณให้ฮาจงนี้ค่ะอันนี้ miracle อันนี้ destiny ฮาจงอยากซื้ออาหารอร่อยอร่อยจังเลยจริงๆขอเบอร์ติดต่อคุณหน่อยได้ไหมคะเน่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 นี่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ We are destiny ค่ะอ๋อฉันจะทำอาหารอร่อยอร่อยค่ะเอ่ออ่าอ่าคุณอยากทำคุณอยากซื้ออ่าคุณอยากทำทำได้ทำได้ค่ะอ่าฉันจะทำฉันจะทำอาหารอร่อยอร่อยส้มตำขอให้สองชั่วโมงพอแล้ว just สองชั่วโมงอาหารอร่อยอร่อยได้โอเคค่ะพี่ลิลี่โอเคค่ะลิลี่อันนี้พี่ลิลี่โอ้โอ้ไม่ไม่วิ่งทุกคนไม่วิ่งแล้วใช้มากๆไม่วิ่งใช้มากๆ What is ทำก็ได้ I don't know ไม่รู้ไม่เข้าใจแต่ว่าก็ได้ในเรื่องนี้ก็ได้โอ้ฮาจงน่าฟ้าโอ้โอโมโมโอโมวิ่งเอ้า잠깐만ทุกคนค่ะทุกคนลิเลียนี่ son you know this one ลิเลียนี่กินนี้ก่อนกินนี้ก่อนแล้ว 아니 เอ้า 이거ยังไงกินยังไง 어떡해? 어떻게 먹어? 아, 피리리! 피리리! 어? 어? 아! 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 Two days before. Two days, someone. ไม่ได้ <laughs> One ฮาจงกินแล้วโอ้ไม่ได้ไม่ได้เออลิลิ언니, I will make ค่ะ 네, ไม่ไม่ใช่ตู้เย็นค่ะ I will make for you ค่ะ กินไม่ได้ เฮ้ย I want to กินจริงๆ I think ทุกคน วันนี้ morning กินได้ แต่ว่า diet ไม่ใช่ ไม่ใช่อาจองสมทำอาหารเยอะมาก ได้ กินได้ อันนี้จริงๆ ฮาจองจริงๆ diet ค่ะ 네, 네 จริงๆ diet ฮาจองตอนนี้คุณรู้ดูแล้วใช่ไหมฮาจองอบทนฮาจองอบทนมากตอนนี้ You see ฮาจอง hard มากๆฮาจองได้แล้วก็ฮาจองอบทนมากๆใช่ไหมโอ้อันนี้ไม่ได้กินไม่ได้ เพราะว่า diet โอเค ใช่ไหมคะพี่ลิลี่언니 today ฮาจองอยากกินซุปชาบูชาบู ฮาจงอยากกินชาบูชาบู I want ชาบูชาบูหิวจังเลย You want to go together? You want to go together คะชาบูชาบูคือ diet food จริงๆใช่ไหมคะ Because เพราะว่าฟังก่อนฟังก่อน잠깐만ฟังก่อนฟังก่อน <laughs> ทุกคนเพราะว่าเพราะว่าฟังก่อนฟังก่อนเพราะว่าเออแน่ผักผักแล้วก็ Now in Thailand is vegetarian season ค่ะพี่ really eat vegetarian now. อ่ะจริงจังเอ้ยทำไมอ่ะทำไม vegetarian day 잠깐만เอ้ย vegetarian day ทำไมอ่ะอ่า vegetarian festival อ่าอ่าสิบสิบวันอ่าก็เลยไม่ได้กินกินไม่ได้อันนี้หมูกินไม่ได้หมูใช่ไหมคะ What delicious food is it? Zero calorie. Yes, yes, Papa, yes. ชาลมาก Yeah. อ๋อแต่ว่าทุกคน vegetable มากๆหมู조금ใช่ไหมหมู조금 vegetarian มากๆเข้าใจไหมอันนี้ vegetable มากๆหมู like this ค่ะ like this จริงๆ봐봐요ทุกคนอันนี้ผักอันนี้ผักอ่ะอันนี้อันนี้ผักอันนี้ผักแล้วก็อันนี้หมูอันนี้หมูอ๋อผักมากๆผักมากๆกินผัก only only กินผัก like this เข้าใจไหมผักมากๆ where is หมูไม่รู้ใช่ไหมอ่ะไม่ได้โอเคอ่ะโอเค ว้าวจริงๆอันนี้ Thailand ค่ะ culture Thailand festival ค่ะ or ทุกคน or have to eat only ผัก or only vegetarian อ่า Chinese Chinese and พี่ลิลี่พี่ลิลี่เหมือนกันค่ะอ๋อ I see เข้าใจเข้าใจอันนี้ดีค่ะอืมอาจงอาจง diet อาจงผักเยอะมากอาจง diet อาจงกินผักเยอะมาก like พี่ลิลี่นี่อาจงกินเยอะมากผักส้มตำส้มตำโอเคใช่ไหมฮ่าโอ้ โอ้พี่กุ้งค่ะ ให้ผักแล้วก็ instead of หมู <gasps> garlic แล้วก็ ส้มผักไม่ได้กินกินไม่ได้ <gasps> อ๋อ진짜ว้าวโอ้ฮาจงไม่ใช่ vegetarian แต่ว่าแต่ว่าฮาจงลองดูได้ like this อันนี้หมูอันนี้ผัก ผักผักผักฮาจงลองดู like this ได้ค่ะฮาจงเพราะว่าฮาจงชอบผักแล้วก็ทุกอย่าง ถ้าฮาจง ต้องทำอาหารให้ พี่ลิลลี่ ฮาจง 언제 전 캔디 I want to know เหมือนกัน ฉันอยากรู้เหมือนกันค่ะ อะไรอ่ะ I'm so sad เหมือนกันไม่จริงๆเพราะว่าอาหารไทยอร่อยจังเลย because of อาหารไทยค่ะ อาจจะไม่ใช่ angry ค่ะ 답답해 답답해. I know I know before ฮาจง very very สวยมากตอนนี้สวยนิดหน่อยสวยเหมือนกัน I know ค่ะไปไปนะคะเจอกันเจอกันนะคะวันนี้อะไรเจอกันนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ See you see you 잠깐만 โอเค Fern will go with me ค่ะ Fern จะไปกับฮาจองว้าว Thailand is จิ้มจุ่มแล้วก็ เน่ จิ้มจุ่มแล้วก็ Japanese style is like hot pot. Let's go. 손덕아 일로 알겠어. 괜찮아, 괜찮아. 응? 응? 순덕อะไรอ่ะท้องอะไรอ่ะ 순덕ท้องอะไรอ่ะ순덕 scare 순덕น่ากลัวคนค่ะ순덕 어, scared to man ผู้ชายผู้ชายแต่งน้อย สูงคนสูงค่ะ อืม순덕ไม่ชอบสูงมากทุกคน ล้างทำงานล้างหรืองานทุกคนอ่ะทำอาหารแล้วใช่ไหมคะพี่ปัชญา กินอร่อยอร่อยจังเลยค่ะทุกคน วันนี้กินอร่อยอร่อยจังเลย ทุกคนค่ะฮาจงจะมาอีกค่ะ อ๋อคืนนี้ค่ะ โอเคไหมคะทุกคน because ทุกคนสู้ๆทำงานสู้ๆนะ 안녕 เน่เน่เน่รอสักครู่นะคะเจอกันคืนนี้ค่ะ 안녕.